อ่า หนึ่งนะคะ ก็คือเราเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ
อืม ครับ
เรารู้ว่าทุกวันนี้ค่ะ เศรษฐกิจเนี่ยมัน มันแย่นะคะ ทุกๆคน ทุกๆบ้านเรือนนะคะ
ครับ
เอ่อ เอ่อ ขอโทษนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
อ่า เรารู้ว่าประชาชนทุกคนนะคะลำบากนะคะ เรื่องวัคซีนเอ่ย เรื่อง เอ่อ การบริหารจัดการเอ่ยนะคะ คือมันไม่เคยมีการจัดการของรัฐที่ทำให้คนไทยแบบเชื่อใจได้แบบ มัน มันเป็นรัฐที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถฝากอะไรกับรัฐนี้ไว้ได้แล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ อ่า มัน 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 มันสะสมอะนะคะ อ่า เข้าคำถามเลย
ไม่เป็นไรครับครับ
เข้าคำถามเลยแล้วกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่
ครับ
เชิญครับ
คิดว่าแบบตัวเองจะควบคุมอารมณ์แบบความโกรธ ความ ความที่แบบเราไม่ เราไม่สามารถที่จะออกมาทำอะไรให้มันออกไปจากชีวิตเราได้กับรัฐนี้นะคะ
อืม
โอเค เข้าคำถามค่ะ เดี๋ยวขอล้าง ล้างอารมณ์นิดนึง
<laughs>
โอเค
ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆครับ
เข้าคำถามนะคะ ก็ขอสอบถามคุณโทนี่นะคะว่า คือด้วยพิษเศรษฐกิจตอนนี้มัน มันเรียกว่ามันย่ำแย่มากนะคะ ทั้ง ผู้ประกอบการด้านใดๆก็ดี ทางร้านอาหารก็ดีนะคะ แบบในเชิงของ เอ่อ entertainment business ก็ดีนะคะ แบบเงียบมาก ซึ่งในอดีตเนี่ยมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ รัฐก็กู้นะคะ กู้มาเยอะมาก คราวนี้อยากจะถามว่า worst case ในอนาคตนะคะ อ่า อันนี้ดิฉันขอคิดไปถึงวันที่เรียกว่ารัฐเริ่มลอยแพนะคะ ลอยแพประชาชน มันจะมีวันที่ มันอาจจะมีวันที่รัฐลอยแพประชาชน เช่นบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันแบบคืออุ้มไม่ไหวแล้วเขื่อนแตก ก็เลยอยากจะเข้าคำถามที่ว่าในอดีตเราเคยมีพวกต้มยำกุ้ง เอ่อ เราเคยมีพวกต้มยำกุ้ง หรือว่าวิกฤตอื่นๆที่มันย่ำแย่ส่งผลให้เมืองไทยเนี่ย เรียกว่าเศรษฐกิจไม่เดินคนไม่ออกมาใช้เงินนะคะ มันจะมีวันที่ไทย รัฐไทยตอนนี้ค่ะ ประเทศไทยตอนนี้ค่ะ มันจะย่ำแย่แบบวันนั้น แล้วคุณโทนี่คิดว่าถ้าเกิดมันแย่จริงๆอะค่ะ มันจะแย่ไปถึงเลเวลไหนแล้วมันจะคนไทยจะต้องรับมือยังไงหนึ่ง คือเราจะต้องแบบการเงินที่อ่าคน คน คน ขอ ขอใช้คำว่าคนที่เรียกว่าคนหาเช้ากินค่ำหรือคนที่เป็นประชาชนที่อ่าอยู่ในระดับ อยู่ในอ่ามีความเป็นอยู่พื้นฐานอยู่ในระดับปานกลางอะค่ะ จะต้องแบบเซฟตัวเองหรือว่าจะต้องระมัดระวังอะไรยังไงไหมคะ ไม่ ไม่ทราบว่าเข้าใจคำถามไหมคะ <laughs> ต้องขอโทษ
เข้าใจครับ
พอ
ทีค่ะ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
คือตอนนี้มันมัน
เข้าใจดีฮะ
มันแย่มากๆเลยอะค่ะ
ครับเข้าใจเห็นใจแล้วก็รู้ดีว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยคนลำบากมาก อย่างมีอยู่รายหนึ่งนะครับก็ฝากถามมา ว่าสมมติมีเงินอยู่สามร้อยบาทเนี่ย ติดตัวอยู่เนี่ย จะไปจ่ายค่าไฟดีหรือจะไปซื้อข้าวกินดี
อืม
เราลดค่าไฟ แต่ว่าเขาก็กลัวการตัดไฟ
อืม
วันนี้คอรอมออกว่าลดค่าไฟเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียกร้องหน่วยงานสาธารณูปโภคทั้งหลาย ว่าคนทุกคนเขาจำเป็นต้องมีน้ำมีไฟใช้มีโทรศัพท์ใช้ ขออย่าตัดเลยช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะ delay payment หรือการจ่ายเงินช้าถ้ามันไม่พุ่งกระฉูดเช่นว่าจากเคยใช้ร้อยมาเป็นพันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องตัดถ้าเป็นร้อยเป็นร้อยสิบร้อยยี่สิบอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของคนอยู่บ้านก็อาจจะใช้มากขึ้น บริษัทโทรศัพท์มือถือทั้งหลายก็เหมือนกันเขาจำเป็นต้องติดต่อจำเป็นต้องใช้อย่าเพิ่งตัดเขาเลยช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงวิกฤตเนี่ย ก็เขาต้องเก็บเงินไปกินข้าววันนี้นะเก็บเงินกินข้าวบางคนต้องเก็บเงินซื้อนมให้ลูกเนี่ยมันน่าสงสารนะผมคิดว่าวันนี้คนไทยเราต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่าไปรังแกกันนะครับแล้วก็ ผมมองว่า วันนี้รัฐบาลต้องกลับไปทบทวน หลายประเทศเขาเริ่ม ยอมรับว่า เราจะต้องอยู่กับโควิดไปอีกนาน เพราะฉะนั้นเขาเริ่มปรับตัว ว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างไร เพราะว่า วันนี้คนตายมีสองฝ่าย ตายด้วยโควิด กับตายด้วยเศรษฐกิจ วันนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิดความพอดี ให้ อ่านการตายโควิดน้อยที่สุด นั่นก็คือวัคซีนวิธีการรักษาการดูแลสุขภาพไอ้สาธารณสุขทั้งหลาย เงินไปทุ่มไปเลยตรงนี้ กับอีกอันหนึ่งเมื่อพร้อมตรงนี้ก็ต้องเปิดเศรษฐกิจ แล้วเปิดเศรษฐกิจต้องเปิดพร้อมเช่นว่าวัคซีนต้องฉีดให้กับคนที่บริการประชาชนมันแล้วคนที่จะมาในประเทศไทยได้ต้องมีวัคซีนสองเข็มแล้วอะไรทำนองนี้มันก็จะทำให้ เศรษฐกิจมันเดินวันนี้ประเทศเราเนี่ยนะถ้าเศรษฐกิจเดินช้ากว่านี้อีกไม่กี่เดือนนะครับ มันจะเกิดปัญหาในระดับคนฐานรากซึ่งไม่มีจะกินเมื่อก่อนในน้ำมีปลาในนามีข้าว เดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ยคนจนต่างจังหวัดเนี่ยมาเป็นคนจนเมือง แล้วสังเกตดูไหมครับไม่มีที่อยู่ที่นอนนอนข้างถนนกันหมดเพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าบ้านอย่าว่าแต่ค่าเช่าบ้านเลยค่ากินยังไม่มีจะไปเช่ายังไงอ่ะก็ต้องมานอนข้างถนนนอนใต้สะพานไอ้นี่เป็นสิ่งที่น่าสงสารมากซึ่ง นี่ถ้า เรายังรัก คนไทยว่ามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย เราจะไม่ให้ปล่อยให้เขาเป็นมีสภาพไม่เหมือนมนุษย์ วันนี้สภาพของคนหลายส่วนไม่เหมือนมนุษย์ ถ้ารัฐบาลยังปล่อยอย่างนี้งานไม่มีทำ นะครับรายได้ไม่มี แล้วก็เรียนหนังสือ work from home ไอเรียน learn from home เรียนออนไลน์เนี่ย ความไม่พร้อมทั้งครูไม่พร้อมทั้งนักเรียน เยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งเหล่านี้ ชั่วคราวได้ แต่นี่มันจะเป็นถาวรไปแล้ว เพราะเราจะไปชินกับมันจนเป็นถาวรแล้วไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะขอรัฐ ให้ทำใจ ว่าเราจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่ไม่ใช่ประมาทแต่รีบ รีบ รีบทำในส่วนที่ต้องทำนะครับ อย่างที่พูดกันอะวัคซีนเรื่องการ test เรื่องการ tracking เรื่องของการรักษาการดูแลการเยียวยาตรงนี้ทำให้เต็มที่เลย แล้วก็เศรษฐกิจ ต้องเริ่มเปิดทยอยเปิดได้แล้วเปิดในประเทศ เปิดข้ามจังหวัด แล้วก็เปิดต่างประเทศเข้ามา เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราตาย เราตาย เราค้าขายกันเองภายในไม่พอ เราใหญ่ไม่พอ เหมือนจีน จีนเขาปิดได้ วันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศมีตังกับประเทศไม่มีตัง ประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศกำลังพัฒนาเลียนแบบกันไม่ได้เลยนะ
อืม
วันนี้ถ้าผมสมมุตินะ ถ้าผมเป็นนายกเนี่ย ผมจะเร่งด้านที่ผมบอกว่าวัคซีน test จะเร่งตรงนี้ ผมจะลุยเลยบินไปหาใครก็ใครไปเอามาเลยเอาตรงนั้นตรงนี้มามาลุมตรงนี้เลย แล้วผมจะรีบเปิดเศรษฐกิจ ผมจะไม่ปิดได้นานนี้หรอก วันนี้ผมคิดว่าประเทศไทยถ้า ไม่ ไม่ ยังคิดว่าจะเลียนแบบประเทศที่มัน มีตังเนี่ยนะ ซึ่งเขาสามารถเยียวยาคนได้เต็มที่เนี่ย แล้วเราเยียวยาก็ไม่เต็มที่ครึ่งๆกลางๆแบบเนี้ยทำแก้บนเงี้ยมันก็ มันก็ ชนชีวิตคนก็ลำบาก เราก็จะเห็นชีวิตคนเหมือนไม่ใช่คนเนี่ยมันไม่ดีนะครับ